เรามาดูเครื่อง Nuskin นะครับ เครื่องผสมเครื่องสำอางนะครับ ตัวนี้ใครจะใช้ก็ไปโหลดแอปก็ได้นะครับ โหลดแอป แล้วก็ มันก็จะให้เรากรอกพวก ผิวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราก็มาเลือกซื้อได้นะครับ เลือกซื้อไอตัวครีมบำรุงนะครับ ตัวนี้เปิดครั้งแรกเดี๋ยวนะครับผมจะบอก มันมีครีมนะครับ แต่ว่า เป็นครีมนี้ นะครับ มีครีม มีเซรั่ม มีอะไรของเขานะครับ แต่ว่าจะบอกว่าครีมเหลือนะครับ แต่ว่า ครีมก็ expire ไปแล้วนะครับ หมดอายุไปแล้วนะครับ ก็ไปซื้อครีม ที่เราต้องการเอาเองนะครับเดี๋ยวเราลอง ตัวนี้ก็คือจะเสียบไฟได้ทั่วโลกนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เสียบไฟสามารถใส่ถ่านได้ตรงตูดนะครับ 4 ก้อนนะครับ ก็เขาก็จะมีให้เรา นี่นะครับ เปิดเครื่องครั้งแรก มันก็จะมีให้เราเซตค่านะครับ มีตั้งเวลา เดี๋ยวลองดูตั้งเวลานะครับ เอาเป็น 24 ชั่วโมงแล้วกัน นะครับ ตอนนี้ 11 โมงนะครับ นี้ 11 โมง 11 โมงน่าจะ 5 นาทีไหมครับ น่าจะ 5 นาที นี่ครับ เราก็ตั้งค่า นะครับ เราก็จะมี เวลากลางวัน นะครับ กลางคืน ล็อก แล้วก็ไปเที่ยวเดินทางว่าเราไปกี่วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลือกการบำรุง นะครับ นี่เดี๋ยวเราลองเทสดูนะครับ เดี๋ยวดูสภาพตัวเครื่องโดยรวมสวยนะครับ สภาพตัวเครื่องโดยรวมยังสวยนะครับ อันนี้ก็ที่จ่ายแล้วก็เซ็นเซอร์เขานะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกนะครับ เราเลือกกลางวันปั๊ม เสร็จแล้วเขาก็จะมีนี่นะครับ เห็นไหมครับ เราก็เอามือเข้าไป นี่นะครับ เขาจะมีครีมออกมานะครับ เดี๋ยวเรา ครั้งแรกก็จะเป็นเซรั่มเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวต่อไปปุ๊บ โอ้ นี่นะครับ นะครับ ก็คือ อันนี้คือกลางวันนะครับ นี่เขาก็จะบอกนะครับ เดี๋ยวดู แล้วก็รอถ้าเกิดเราจะกลางคืนนะครับ เราก็เลือกกลางคืนนะครับ เราก็กดกลางคืน เดี๋ยว โอ้กดไม่โดน โดนไหมล่ะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ผมกด คืนกัน อ๋อ ไม่ใช่ เราต้องกดนี้เราต้องกดถูกนะครับ โอเคนะเวลากลางคืนนะครับ เสร็จแล้วเซ็นเซอร์เขาก็จะ อันนี้ให้เรานะครับ เราก็เอามือใส่นะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นเซรั่ม อันนี้ก็อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นครีมบำรุงนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สภาพโดยรวมก็ยังสวยอยู่นะครับ ไปซื้อครีมเอาเองนะครับ ซื้อครีมในเว็บเขาก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ